สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ สิบสี่ ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของดารานักแสดงพิธีกรแถวหน้าของเมืองไทยนะครับ ซึ่งกำลังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแชร์ลูกโซ่โดยมีธุรกิจขายตรงมาบังหน้า โดยเจ้าตัวอยู่ในสถานะ brand ambassador และถูกเรียกว่าบอสกันในธุรกิจดังกล่าว วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณกัน กันตถาวรพิธีกรและ brand ambassador ในธุรกิจ The icon ซึ่งเป็นธุรกิจที่กำลังสร้างปัญหาให้กับสังคมในวงกว้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตา ของคุณกันกันนะครับ คุณกันเกิดวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตรงกับวันศุกร์แรม สิบ ค่ำเดือน สิบสอง ปีฉลู อายุปัจจุบันคือ สามสิบแปด ปี สิบ เดือนกับ แปด วันย่าง สามสิบเก้า นะครับ เป็นคนเกิดวันศุกร์นั้นจะเป็นคนรักความก้าวหน้าทันสมัยชีวิตอิสระชอบสังคม เลือกใช้ของดีบุคลิกดีแต่งตัวดีดูดีมีเสน่ห์นะครับ มีพรสวรรค์ด้านงานศิลป์จะเกี่ยวข้องกับศิลปะและการเงิน เดือนเกิดมีดาวพฤหัสกุลนะครับกลุ่มนะครับใน character อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนรอบรู้ชอบการศึกษากตัญญูซื่อสัตย์สุจริตนะครับรักความถูกต้อง เป็นผู้ใหญ่กับตัวรับผิดชอบสูงดวงชะตานั้นมีความโดดเด่นเรื่องงานนะครับด้วยสุภะนั้นมี สิบหก สุรสมหามงคล มีความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับทาสามี สิบสี่ จักรพรรดิจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจากความสามารถ ของตนเองด้วยนะครับนอกจากนี้ดวงชะตายังมีมหาอุดในดวงด้วยนะครับ อยู่ที่ดาวจันทร์ไปกระทบปิตาแสดงว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือประสบความสำเร็จด้านการงานโดยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนเช่นเดียวกันนะครับในด้านความรักและความเป็นคู่ครองนะครับ จุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเรื่องของความรักมีทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในเวลาเดียวกัน ด้วยดาวศุกร์นั้นเป็นบริวารในทางทักษะแต่ก็ไปกระทบพยยะซึ่งแปลว่าความอึมครึมหรือความไม่แน่นอน ในเรื่องของคู่ครองปัตตนิจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตนิไปกระทบโภคาคู่นั้นจะเป็นคนมีทรัพย์ปัตตนิไปกระทบกัมมะคู่นั้นจะเป็นคนที่สร้างกุศลร่วมกันมานะครับส่วนข้อเสียนั้นมีราหูเกาะที่ปัตตนิเป็นกาลกินีในพื้นดวงโอกาสหย่าร้างเป็นไปได้สูงยิ่งดวงชะตาแบบนี้ ไม่ควรจดทะเบียนสมรสหรือถ้าจดไปแล้วให้จดทะเบียนสมรสหย่าหาฤกษ์ที่เป็นมงคลจดทะเบียนสมรสใหม่นะครับแต่ทว่าไม่จดทะเบียนสมรสเป็นดีที่สุดในดวงชะตาแบบนี้เพราะว่ามีโอกาส <coughs> หย่าร้างสูงมากในดวงชะตานะครับ ช่วงอายุจรนะครับสามสิบแปดย่างสามสิบเเก้า คือราวๆธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือกรรมะเป็นศรีในทางทักษะการงานค่อนข้างจะโดดเด่นโภคาเป็นศรีในทางทักษะโอกาสได้รับทรัพย์หรือมีสมบัติเพิ่มพูนนะครับเรียกว่างานโดดเด่นเงินทองทรัพย์สินมีความคล่องตัวส่วนข้อเสียในช่วงอายุจรนี้ก็ต้องถือว่ามีจุดที่เสียหายหลายจุดเลยนะครับจุดที่หนึ่งนะครับบริวารในทางทักษะไปกระทบพยยะอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความจุดที่สองราหูเป็นกาลกินีในทางทักษะกระทบกัมมะจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานเป็นปัญหาโดยตรงเลยนะครับจุดที่สามปัตตนิเป็นกาลกินีไปกระทบโภคาแปลว่าการลงทุนในเรื่องของหลักทรัพย์หรือทรัพย์สินจะมีปัญหาจะทำให้เกิดความเสียหายจุดที่สี่อุตสาหะไปกระทบหมาโจรและมัชชิมาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพตำแหน่งหน้าที่การงานเกี่ยวกับเรื่องของการฉ้อโกงโดนโกงโดนหลอกนะครับช่วงอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้านี้ต้องถือว่ามีทั้งข้อดีข้อเสีย รวมๆกันนะครับจุดสำคัญในดวงชะตาของคุณกัน จะมีปัญหาหนักในช่วงอายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบคือราวธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้ต้องถือว่าเข้าเขตอันตรายนะครับ ด้วยจะมีปัญหาหลายด้านถาโถมเข้ามาจุดที่หนึ่งนะครับบริวารไปกระทบพยายะนะครับและไปกระทบมัชชิมาจะมีความผันผวนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของงานโดยเกี่ยวกับเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกอะไรประมาณนั้นอายุในทางทักษะจะกระทบกัมมะมีราหูเกาะอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความเช่นเดียวกันชุดจุดที่สามนะครับอายุในทางทักษะกระทบราหูไปกระทบโภคาเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหรือเรื่องของหลักทรัพย์จะทำให้เกิดความเสียหายจุดที่สี่จุดนี้ต้องถือว่าสำคัญยิ่งนะครับด้วยหินะนั้นเป็นกาลกินีในทางทักษะต้องถือว่าหนักหน่วงเลยนะครับโอกาสติดคุกติดตารางเป็นไปได้สูงยิ่ง ท้ายสุดนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของคุณกันกันตถาวรนั้นช่วงอายุสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าคือราวๆธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะโดดเด่นเรื่องงานในช่วงต้นแต่จะมีปัญหาในช่วงปลายปัญหาที่หนักหน่วงที่สุดของคุณกันคือช่วงอายุสามสิบเก้าย่างสี่สิบคือราวๆธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยดวงชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะต้องคดีความถึงขั้นติดคุกติดตารางเป็นไปได้สูงยิ่งด้วยถือว่ามีจุดที่เสียหายหลายจุดและเป็นจุดที่สำคัญโอกาสที่จะรอดจากคุกตารางนั้นต้องถือว่าค่อนข้างน้อยนิดเหลือเกินนะครับแต่ทว่าในดวงชะตาของคุณกันนั้นจะสามารถแก้ปัญหาได้หลังจากอายุสี่สิบย่างสี่สิบเอ็ดคือราวๆธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปนะครับถึงตอนนั้นจะมีโอกาสได้รับการประกันตัวออกมาต่อสู้คดีนอกเรือนจำ ดวงชะตาของบอสกันนั้นต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าจะเข้าเขตอันตรายตั้งแต่ ปลายเดือนตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับเป็นต้นไปจนถึง ส องพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยธุรกิจที่คุณกันกันตถาวรได้ร่วมกับบริษัท The icon ได้สร้างรายได้และความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้บริหารจากคราบน้ำตาของผู้คน จะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะครับต้องถือว่าคุณกันนั้นมีส่วนในการกระทำจึงต้องได้รับผลของกรรมนั้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ยังไงเสียก็ขอเป็นกำลังใจให้บทเรียนจะทำให้มีคุณค่าและสง่างามนะครับผิดเป็นครูรู้ไว้เป็นอาจารย์ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอสู้ๆครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือพุทธทาสของลายมือนะครับ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสี่ร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ